สวัสดีครับน้าทนาครับ อยากจะบอกว่าที่ดินที่เราควรจะมีที่ดินไหมนะครับ ที่ดินทุกคนควรจะมีที่ดินไว้นะครับ เพราะว่า ต่อไปเนี่ยที่ดินจะหาไม่ได้แล้วนะครับที่ดินที่ไหนเราควรจะซื้อไว้บ้างนะครับ หนึ่ง ที่ดินที่ควรจะเล่นที่สุดเลยครับ คือที่ดินมีโฉนดครับ อันนี้ใครจะบุกรุกอะไรไม่ได้นะต้องใช้เวลาหลายปีนะครับกว่าจะครอบครองปรปรปักษ์ได้ อีกที่ดินชนิดหนึ่งก็คือที่ดินนสสามกนะครับที่ผมมีอยู่ข้างในนี่ครับ อันนี้ก็ลองลงมานิดนึงครับแต่ก็ครอบครองได้ครับใครจะมาครอบครองปรปักษ์ยังไม่ได้ครับชาวบ้านเขารู้กัน แม้แต่ที่พปทนี่ก็พอจะถ้าเราเอามาซื้อมาทำกินเองนะครับ ก็ได้ครับ เพราะนั้นที่ดินควรจะซื้อไว้นะครับเพราะต่อไปหาไม่ได้แล้วนะครับที่ดิน ปีนี้ก็เพิ่มขึ้นทุกที่นะครับเพราะกรมที่ดินจะ ราคาประเมินใหม่จะขึ้นมา อีกประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่นะครับ นี่คือทางเข้าครับ ทางเข้านี่ก็จะเป็นสภาพนี้นะครับทางเข้าเป็นไร่ครับ มีบ้านชาวบ้านอยู่แถวนี้นะครับ อยู่กันเยอะครับ ไม่ได้เปลี่ยวไม่ได้อะไรเลยนะครับ สวัสดีครับ